ได้ไหม อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ คนมีองค์ค่ะ
วันนี้เรามานั่งคุยกันถึงว่า อาชีพร่างทรงเนี่ยมันมีจริงไหม แล้วมันเนี่ยมีจริงหรือเปล่าใครหลายคนก็สงสัยนะว่ามีจริงไหม
หรือว่าจะแค่อุปโลกขึ้นมา
อืม
เป็นใครคนหนึ่งที่แบบอยากเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า จริงๆมีจริงไหม อาชีพร่างทรงช่วยคนได้จริงไหม มีจริงไหมนะคะ
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายามตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาม
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีโคงคาม
พระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหม
อาพระมหาเทวาคามามิหังพระมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทะนะมะอาอุเมกามโอปิโย
ปิยัง นาชาลิติ ปิโยเท
เทวมนุสสา
วมนุสสานัง
นังปิโยพระมา
พรหมา
นมุตตมัง
ปิโย
นาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
นาคาสุ
โอมนะโมสักกะเทว
เทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ
วันทานังสุกิตามหาราโภ เตติยัมพีนะโมสักกะเทว
ทุติยัมปินะโมสักกะเทวะ
วันทานังสุกิตามหาราโภ
สุขิตามหาราโภ
ตาติยัมปีนะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหา โอม นะเรามานั่งคุยกันว่า อาชีพร่างทรงเนี่ยมันจริงไหมหรือเท็จขนาดไหนเราไม่อาจรู้ได้สักทีเดียว แต่ถามว่ามันมีอยู่ไหมในโลกนี้มีครับอะไรในโลกนี้ที่คิดว่า จะเป็นสิ่งซ่อนเร้นสิ่งแอบแฝงหรือเป็นสิ่งดูดวงนะก็มานั่งคุยกัน
อ้าว
ถึงว่า อาชีพร่างทรงเนี่ยมันมีจริงไหม
อืม
แล้วก็หลายๆคนเนี่ยชอบคิดนะว่าอาชีพร่างทรงเนี่ยบางคนบอกว่าไม่มีจริงบางคนก็บอกว่ามีจริงเพราะว่ามันในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าโลกเราเนี่ยจะหมุนไปไกลแค่ไหนไม่ว่าจะโลกาภิวัตน์ไม่ว่าเทคโนโลยีอะไรจะพัฒนาเอ่อข้ามไปแค่ไหนเรื่องวิญญาณ
อ่า
อาทิสมานกายเรื่องความละเอียดของจิตนั้นเกิดจากการเรียนรู้การฝึกฝนการพัฒนาตัวเอง มันไม่สามารถที่จะมานั่งอธิบายอะไรให้ใครฟังได้ตรงๆเพราะว่าถ้าคนที่ถาม ไม่เชื่อเรื่องนี้ก็มีอยู่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์โอมาเล่าให้ฟังอ่ะเล่าประสบการณ์นี่มีไหม
คือคือมันมีอย่างนี้ค่ะ คือว่า
อืม
ร่างทรงเนี่ย บางคนเขาคิดว่าหลอกคนใช่ปะ
อืม
บางคนก็คิดว่าแบบทำท่าไปอย่างนั้นเอง จริงก็ไม่ได้มี
อืม ก็ว่าไปนะ ว่าจริงๆแล้วอาชีพเหล่านี้
ค่ะ
มันมันอยู่ยากถ้าเป็นคนที่ไม่ ไม่ปฏิบัติไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ฝึกฝนตัวเองสุดท้ายมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในวงหรือในดง ในดงอาชีพเหล่านี้โดยตรงการที่จะอยู่ใน
วงการ
อืม การที่จะอยู่ในอาชีพเหล่านี้หนึ่งครับต้องฝึกฝนตัวเองต้องพัฒนาตัวเองต้องสวดมนต์ต้องภาวนาและก็ต้องเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลในธรรมถึงจะอยู่คงกระพัน
แล้วอีกอย่างต้องรอบรู้ด้วยต้องรู้ให้ทันเหตุการณ์ทันโลกอ่ะ อ่า รู้ข่าวข่าวไปถึงไหนแล้วยุคสมัยไหนแล้ว เขาใช้อะไรติดต่อสื่อสารกัน โทรศัพท์เนี่ยก็ถ่ายรูปได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ไปตามเทคโนโลยีด้วย
อืมอืม
นะคะ
คือ ถามว่ามีคนสงสัยเรื่องอาชีพร่างทรงเนี่ยมันมีทั้งจริงและปลอมอันนี้อันนี้เราเราไม่เถียงนะปลอมก็มีแล้วก็จริงก็มีแต่ผมจะเล่าว่า ในชีวิตของผมอะตั้งแต่อยู่กับวงการร่างทรงมาเนี่ย เจอปลอมไหมมีผมเคยเจอ
ใช่
ถามอืมอาจารย์โอเอา
จะบอกว่าจะแบบว่าสนับสนุนคำพูดอาจารย์ท็อปไงที่ว่าร่างทรงปลอมมีนะคะ ค่ะ มียังไงคะอาจารย์ท็อปพูดต่อ
คือเขาเหมือนว่าทำตัวเป็นร่างทรงแต่พอผมไปสัมผัสดูใกล้ๆนะคือ
แล้วนะ
คือ
อืม
ก็พูดตรงๆนะว่าการที่เราจะทำอาชีพเนี้ย การที่เราจะอยู่ในวงการเนี้ย ถ้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาแล้วก็ไม่ศึกษาอะไรที่มันเป็นของจริงนะ มันก็อยู่ไม่ได้มันก็ได้แค่อยู่ในแต่ในนาม ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไกลมาก ถามว่าอาจารย์โอ๊คอาจารย์ท็อปเนี่ยทำรายการคนมีองค์ขึ้นมาเนี่ย ผมเคยเจอคนที่เป็นเหมือนกับคนมีวิชานะ
อืม
เขาก็ มีวิชาจริงฝึกฝนจริงพัฒนาจริง เขาก็อยากจะลองกับพวกคนมีองค์แต่คนมีองค์เนี่ยผมยอมรับว่าเวลาองค์มาเนี่ยจิตจิตจิตเข้มแข็งจริงคล้ายๆเหมือนมีไฟฟ้า spark ในตัว ถ้าถ้าถ้าคนมีองค์จริงๆอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีไฟฟ้า spark แล้วเหมือนว่ารอบกายเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นพลังงานแม่เหล็กประเภทหนึ่ง ที่แต่ผมไม่สามารถอธิบายได้โดยตรงแต่อธิบายได้แค่เพียงว่าคนที่เข้าไปใกล้คนมีองค์เท่านั้นที่จะรู้และเข้าใจเรื่องนี้ได้
คนลุกอะไรเงี้ยเหรอ
มันใช่มันขนลุกแล้วมันก็สัมผัสได้ว่ามาข้างในตัวเขามีอะไรอะไรแบบเนี้ยอืมนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีองค์ปลอมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรเขาจะคิดก่อนแล้วเขาถึงจะทำหรือบางทีเวลาพูดอ่ะผมเคย
ใช่
ถามผู้รู้นะด้านร่างทรงเขาบอกว่าเวลาแบบถ้าเป็นร่างทรงปลอมเนี่ยเวลาพูดอ่ะเขาจะพูดออกเป็นกลางๆ
อืม
คือไม่ไม่ตัดสินอะไรซะทีเดียว
ใช่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันมันแล้วแต่คนนะวิจารณญาณ
เหมือนแบบเหมือนแบบพูดอะไรก็ถูกทั้งนั้นน่ะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นกลางๆไง
อืม มันเป็นกลางๆใช่
ไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่หรืออันไหนหรืออะไร
อืม
แต่บอกว่าแบบบอกกลางๆว่าให้เข้าใจว่า
แล้ว
ถ้าเราเราจะคิดว่ามันเป็นบวก ก็ใช่
เออ
ก็จะคิดว่าคำคำที่เขาพูดเนี่ยเป็นลบมันก็ใช่
ใช่อืม
ซึ่งมันไม่ ไม่ตัดสิน
มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตัวบอกได้โดยตรงมันเว้นแต่ว่าคนที่
อืม
คนที่เข้าหาจะสัมผัสอะไรได้ในเวลานั้นเท่านั้นถ้าสัมผัสได้จะรู้ทันทีว่าอันนั้นคือจริงหรือปลอมนะเพราะจริงจะเป็นลักษณะคือเข้าหาแล้วจะรู้มันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเคมีหลายๆคนนะที่ที่เขาแบบเข้าหาเลือกเข้าหาคนมีองค์หรือคนที่มีร่างทรงหรือมีจิตสัมผัสเนี่ย
อืม
เวลาผมผมถามผมจะได้ยินเขาพูดเข้าใจว่าเคมีมันมันมันเข้ากันได้ถึงได้เข้าใจเขาเออถ้าเคมีไม่ใช่มันไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ อย่างอย่างเขามาเล่าให้เราฟังเงี้ยลูกศิษย์บอกว่า
อืม
เออเขาไปเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเคมีไม่ตรงกับอาจารย์คนนั้น
อืม
เขาก็เลยไปเรียนแบบ แบบเรียนแบบไม่ใช่อย่างเรามาหาเราอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาเขาเขาเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่า รู้ด้วยตัวเองอะว่าเหมือนกับว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่
อืม
เขาจะรู้เลย
อืมอืม
เวลาเวลาเจอหรือได้ยินหรือได้
สัมผัสสัมผัส
พูดหรือได้อะไรเออสัมผัส ใช่
เวลาเข้าไปใกล้เนี่ยถ้าถ้ามันมีความรู้สึกว่าใช่นะ ในสำหรับคนคนนั้นจะบอกว่าใช่แต่บางคนเนี่ย งมงายก็มีงมงายเลยงมงายจนแบบว่าคิดว่า โดนหลอก
ทุกอย่างนิมิตหมดหรือเปล่าอย่างนั้นวะ
อืม มันมันมันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สภาวะณปัจจุบันตอนนั้นของคนนั้นด้วย
อ๋อ อาจารย์เขาจะพูดถึง เรื่องอะไรคะ
ท่านพ่อบอกมาว่า
อืมว่าว่า
เจ้าทั้งหลาย จงฟัง
อืม
นี่ พ่อบอกมาว่านะอืมเรานี่ มีความรู้สึกคือมันมันมีมันมีนะมันมีแม่บอกมาว่าไม่ต้องไปเรียนไพ่ยิปซีเดี๋ยวดูเป็นเองมันมัน มัน มันไม่ใช่อ่ะนะบางทีเนี่ยก็อันนั้นจริง
แม่แม่แม่ยังสอนไพ่ยิปซีไม่ได้เลยนะ
ๆเออ
เอาถามจริงพระแม่อุมามีความรู้เรื่องไพ่ยิปซีไหม
เอาตรงๆเลยนะ ไม่มี แต่พระแม่อุมาถามว่าการเรียนอ่ะมันเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อเอาฐานฐานคืออะไรฐานความรู้ของความหมาย
อืม คือ คือเรากำลังจะบอกว่าพระแม่อุมาทีวีคงจะไม่รู้จักวิชาไพ่ยิปซีแต่ว่าท่านอาจจะรู้จักว่าเออชื่ออะไรเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้มารู้ลึกถึงขนาด คุณอ่า แม่พาเมล่าคอมแมนสมิธอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ผู้เป็นผู้วาดไพ่ยิปซีคนแรกของโลกอ่ะ
อืม อืมอืม
ครบเจ็ดสิบแปดใบ เป็นของไรเดอร์เวทนะคะ
ใช่ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้เนี่ย หรือเราจะเข้าใกล้องค์องค์คนที่มีองค์เทพแล้วเราจะเข้าใจเขาเนี่ยหนึ่งอยู่ที่สภาวะความรู้ที่เราได้รับรู้มาตั้งแต่แรกหรือฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าใกล้คนมีองค์
อืม
ถ้าเราเข้าใกล้คนมีองค์เนี่ยบางบางทีเนี่ย การเข้าใกล้คนมีองค์เนี่ยจะทำให้เรามีความรู้เนี่ย ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า <coughs> ความรู้ของคนมีองค์เนี่ยหนึ่ง
เอาร่างทรงป่ะเป็นร่างทรงป่ะ
ใช่ร่างทรงเนี่ยแหละ
ไม่ใช่คนมีองค์ธรรมดาต้องร่างทรง
ร่างทรงเนี่ยคือหนึ่ง มีแบบแผนพิธีการมีครูบาอาจารย์มาแต่เดิมครูบาอาจารย์นี่ก็หมายถึงว่ามีตำรา มีการวางโครง มีการวางลักษณะอย่างเช่นว่าเวลาสวดสวดบทนี้นะบูชาองค์นี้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 อันนั้นคือลักษณะ แล้วก็หลักก็คือเวลาทำบายศรีหรือทำอะไรหรือเข้าสู่พิธีการมีเครื่องไหว้อะไรมั่งและต้องเตรียมอะไรยังไงแล้วต้องดูฤกษ์ยามในวันที่เท่าไหร่ลักษณะอย่างไรแบบไหนยังไงอันนั้นเรื่องจริงนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
บางบางคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยอันนี้พูดพูดพูดตามหลักความจริงนะ
อืม
คือเราให้เลิกไปแบบเนี้ยแต่เขาจะจะแย้งเลิกกับเรา แย้งเลิกคืออะไรรู้ไหม มหัทโนเลิกวันนั้นรู้สึกจะเป็นเวลาเที่ยง แต่เขามาหาเราประมาณบ่ายสาม ซึ่งมันเลยมหัทโนเลิกไปแล้ว
ไม่เขาขอเขาขอว่าเป็นอีกวันหนึ่งเลยอาจารย์เขาไม่ใช่วันดีเลย เป็นวันกากบาทไหม
มัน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 มีแล้วแต่มันมันมีหลายเคส
ไม่ไม่กากบาท แต่ว่าแต่ว่ามาในเลิกที่ว่า
อืม
เลิกเสีย อาจจะเป็นเลิกร้ายๆเลิกอะไรโจโรเลิกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพชฌฆาตเลิกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบไม่เหมาะกับการครอบเสียรหรือว่าทำรับขันเลยอ่ะ
อืม คือมันมีร่างทรงบางคนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาละเลยละเลยเรื่องเลิกก็มี
อืม
ที่ผมเจอมาก็อย่างอาจารย์โอเจอมามี
อ๋อเขาอ๋อเขาจำได้แล้วเขาขอมาวันเสาร์ เพราะว่าเขาต้องทำงาน นั่นแหละ
แล้วก็มีคนหนึ่งนัดดิบดีบอกเลิกหมดแล้วแล้วสุดท้ายทิ้งเลิกไปเลย มาตามใจฉัน
อืม
ผมก็
เออเดี๋ยวจะมาวันเสาร์นะอาจารย์อะไรเงี้ย
อืมบอกมาวันนี้
เออแล้วแล้วแล้วอาจารย์ก็บอกเลิกไปให้ปรากฏว่าบอกเลิกบ่ายสองบ่ายสาม
แค่นั้นแหละ
อ่าอยู่ในช่วงเนี้ย แต่พี่แกดันมาช้าโทรมาโทรศัพท์มาบอกว่าแท็กซี่พาไปหลง
จริงๆอย่าพูดถึงเรื่องนั้นพูดถึงเรื่องว่าแค่ ไม่ทำตามเลิกนี่ก็ผิดแล้ว
ใช่
เอาพูดจริงๆนะผมพูดจริงๆไม่ไม่ว่าใครจะหลงหรือจะอะไรก็ตาม จริงๆอ่ะ ถ้าร่างทรงดีจริงๆนะ เขาจะใส่ใจเรื่องเลิกใส่ใจเรื่องยามแล้วเขาจะดูว่าจริงหรือปลอมเลิกนั้นน่ะ แท้ขนาดไหนไม่ใช่แบบปล่อยแบบโอ้ยตามใจฉันฉันอยากจะรับเมื่อไหร่ก็ฉันก็รับได้มันไม่ใช่นะโดยจริงอ่ะการรับพานครูเนี่ยเราตั้งในมหัทโนให้มหัทโนเป็นเลิกเศรษฐีถ้าพ้นเลิกเศรษฐีแล้วไปลงพวกเลิกแบบขอทานเลิกอะไรไปเรื่อยมันโอ้
เออทลิโทเลิกนี่เลิกขอ ขอทานเนี่ยแหละแต่ว่า มันทุกรอบมันก็มีดีมีเสียในตัวของมันนะคะอาจารย์ท็อป
เข้าใจแต่แต่แต่เลิกดี
ทลิโท ทลิโทเลิกเนี่ยมันเป็นเลิกเศรษเอ่อขอทานมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีนะคะ แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงว่าฤกษ์เศรษฐีเนี่ยเศรษฐีต้องค้าขายจนร่ำรวยได้ยังไงต้องเป็นคนประหยัดมากด้วยนะ
คือ
แต่ว่าทลิโทฤกษ์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เอาแป๊บนึงขอพูดหน่อยทลิโทฤกษ์เนี่ยจะเป็นฤกษ์ขอขอทานก็ได้นะบางคนเนี่ยเขาเอาเป็นฤกษ์ขอมั่นนะขอแต่งงานก็ได้เพราะว่าทลิโทฤกษ์เนี่ยขออะไรได้ทุกอย่าง
อืม
ขอได้หมดขอเงินขอทองขอผู้หญิงขอแฟนแต่งงานขออะไรเออเนี่ยแหละจะพูดอย่างนี้แหละ แต่ไม่ใช่แบบว่าเป็นขอทานแล้วต้องจนเสมอไปไงมันอาจเหมือนกับว่าดีที่ว่าขอแล้วมีคนให้ อย่างนี้ อาจารย์ท็อปพูดจะพูดเรื่องอะไรต่อคะ
ไม่ละก็จบละ นะก็เอาเป็นว่า ร่างจริงร่างปลอมนั้นน่ะ เราอ่ะการตั้งฤกษ์อ่ะถ้าคุณแบบถามฤกษ์กับคนอื่นโดยที่ว่าฤกษ์นั้นน่ะเราตั้งให้เนี่ย ถ้าคนที่เขาเป็นนักโหราศาสตร์แท้ๆเขาจะเขารู้ว่าวิชานั้นเป็นวิชาการจริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถามว่าคนที่ไม่รู้เขาก็คือไม่รู้หรือหลายๆคนเนี่ยที่เข้าใกล้ร่างทรงแล้วบอกว่าร่างอาชีพร่างทรงมีจริงไหมก็บอกว่ามีจริงแต่แค่เพียงว่าลักษณะของการดูฤกษ์ดูยามเนี่ยต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่แบบว่าจะเลื่อนได้หรืออะไรได้เพราะว่าฤกษ์แต่ละฤกษ์นั้นน่ะการที่อาจารย์ตั้งแล้วดูให้ส่วนมากแล้วอ่ะ
อืม
อาจารย์ให้ของดีจริงไหม
อืม
อืมเอาละนะ
ให้ให้โอพูดต่อได้ปะ
อาพูดต่อไป
คืออาจารย์โอ้เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่าอาจารย์ท็อปบอกว่าขอให้ เลิกออกเลิกให้ เอ่อคนสองคนหน่อยจะมารับมารับขัน เสร็จแล้วอาจารย์โอ้หาเลิกที่ดีที่สุดให้เขาไป แล้วเขามาแย้งว่าพอดีแม่หนูอ่ะเขาศึกษาโหราศาสตร์เหมือนกันเขาเอามาดูปรากฏว่าไม่ใช่ฤกษ์เศรษฐีอันนี้อาจารย์โอ้บอก อาจารย์โอ้ก็เลยตอบไป เขาตอบไปยาวเหมือนกันนะประมาณสามรอบอ่ะแล้วพอเขามาอ่านปุ๊บอ่ะแล้วเขาตอบกลับมาปั๊บเลยว่าอ๋อเข้าใจทั้งหมดแล้วค่ะทั้งทที่เขาแบบเพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งอ่านอ่ะ อาจารย์โอ้ก็ยังงงจนถึงทุกวันนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์โอ้
อืม
แล้วส่งอะไรไปก็ไม่ได้รับการอ่าน
อืม
อาจารย์เราคิดยังไงคะ
ผมไม่สนใจอ่ะใครใครใครเขามีบุญเขาก็มารับเองแต่ถ้าใครเขาไม่มีบุญเราก็ปฏิเสธทิ้งไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
สุดท้ายเขาก็มารับตามฤกษ์
อืมเพราะการวางฤกษ์ให้อ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่เด็กเล่นไม่ใช่เด็กมาเล่นอมมือไม่ใช่แบบตั้งเพราะเราตั้งฤกษ์เราตั้งแบบอาชีพ
อาจารย์โอ้ยังตอบกลับไปเลยว่าถ้าเกิดว่าเราพิจารณาดูก่อนว่าจะยอมให้แบบ ให้คนที่เขาเพิ่งศึกษา อย่างอย่างคุณแม่เนี่ยเขาเพิ่งศึกษามา จะให้ยอมให้เขาเอาเลิกของเขาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องพิจารณาอีกทีเหมือนต้องถามอาจารย์ท็อปก่อนว่าเนี่ยแม่เขาให้เลิกนี้แม่จะเอาแบบแรกเลิกแม่เขาไหมหรือว่าเขาจะเอาเลิกที่เราให้
ผมผมไม่ใส่ใจเลยผมทิ้งเลยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าอยากให้ผมประกอบพิธีให้ก็มาถ้าไม่อยากให้ผมประกอบพิธีให้ผมปล่อยเลยเพราะไม่ปล่อยเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ว่าเลิกของใครก็ตามถ้าหากคนนั้นไม่ชำนาญจริงจะไม่ทำเรียกว่าเป็นมืออาชีพเอาแค่นี้แหละ ถ้าคิดว่าทำเป็นมืออาชีพได้ทำไปแต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้อย่าทำแค่นั้นนะนะง่ายสุดเพราะผมทำอาชีพเหล่านี้มานานเรื่องของเรื่องอะนะการที่เราทำอาชีพเหล่านี้เราไม่ได้บังคับหรือไม่ได้ขู่เข็นให้ใครมาแต่เราตั้งเลิกในสิ่งที่เรียกว่าเป็นความจริงในระยะเวลานั้นเดือนนั้นปีนั้นไม่ใช่แบบว่าเราจะมาส่งเดชว่าส่งโยนมั่วหมดไม่ใช่ คือคุณถามอีกคนหนึ่งแต่เลิกอ่ะ เราเรียนโหราศาสตร์มา เราเรียนโหราศาสตร์มาเรียนมาแล้วเรียนมาจากสถาบันใหญ่ไม่ใช่แบบว่ามานั่งมานั่งแบบว่าตองแต่งเอาใช่ไหม
อืม
เราตั้งเลิกจากวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขและวิชาโหราศาสตร์ไทยซึ่งมันต้องมาคำนวณคำนวณเนี่ยแล้วจะหาวันที่เหมาะเจาะเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ
หนึ่งเดือนจะมีสักสี่วันที่ดี
มี บางทีอาจจะมีแค่สามวันด้วยบางทีอาจจะมีสองสองวันก็ยังมีเลยนะ
อืม อืม
แล้วลองนึกดูนะบางทีเนี่ยผมไปเรียนโหราศาสตร์ไทยเมื่อวานผมไปเรียนคัมภีร์มหาสัตตเลขเขาบอกว่าจะไปแต่งงานเดือนไหนดี ครูอ่ะที่นั่งอธิบายอยู่นะ เขาบอกว่ารู้ไหมบางทีเนี่ย ดูตั้งแต่มกรากว่าจะได้แต่งงานเดือนเก้า มกราเดือนหนึ่งไอ้เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งธันวา
จริงๆแล้วอะค่ะโอ้รู้นะเขาต้อง
อืม
มานั่งตั้งดวงอะของทุกวันเลยต้องเอาสมมุติว่าเขาเอาภายในเดือนหนึ่งนะเขาต้องมาตั้งดวงอะสามสิบวันเลยในเดือนหนึ่งอะ
อืม อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเอาปีนั้นน่ะเขาต้องมาเอาเลิกสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะเขาต้องเอามาตั้งดวงอะสามร้อยหกสิบห้าดวง
อาอาชีพร่างทรงถามว่ามีจริงไหมมีจริงแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการเข้าหาเอง คือถ้าคุณจะเข้าหาเขาหนึ่ง คุณต้องฟังว่าเขาเนี่ยอธิบายอะไรออกมาให้คุณฟังแล้วเข้าใจเขาเรียกว่าสปีชีส์ตรงกันก็คือความรู้สึกว่ามันตรงกันได้
อืม
สอง สิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันมีเค้าโครงความจริงผสมอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะมันอาจจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะเบี่ยงออกไปมั่งเบี่ยงนี่คือ บางคนเขาไม่รู้ก็มีไม่รู้บางข้อนะเพราะว่ามีนะรับรับไปเหอะรับรับรับพานครูไปก่อนแล้วเดี๋ยวเทพจะมามาลงแล้วจะมาทำให้ดูดวงได้โอ้ผมงงเลยงั้นนะนะใช่ไหมอาจารย์โอ้ เคยมีนะมีเยอะด้วยเรื่องเนี้ย
อะไรนะอะไรอ่ะ
คือรับรับขันไปก่อนนะเดี๋ยวเทพมาลงก็จะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเทพมาลง เดี๋ยวรู้เองว่าเป็นองค์อะไรใช่ไหม
อืมบางบางบางคนก็มาคุย
ให้รับรับไปเถอะ
บางคนก็มาคุยกับเราว่าอะไรรู้ไหม
อืม
อาจารย์เขาเนี่ยรู้ทุกอย่างผมก็มาไม่ได้จะมาเล่าให้ผมฟังทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อาจารย์เขาดีอย่างงู้นอย่างนี้
เออก็ไม่ไม่เกี่ยวกับผม
อ่ะแล้วยังไงอ่ะ
ก็ไปไปไปคุยกับอาจารย์เอา
ใช่ก็ไปชมกันสิคะก็ไปชมกันเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม อ่า อะไรนะ องค์เข้าตัว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์มานั่งนั่งอยู่ อันนี้ผมก็เจอมาแล้วนะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวไม่กล้าเข้าใกล้ตู้เทวรูปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเข้าร่าง
ใช่เดี๋ยวเทวรูปออกมาเข้าเข้าล่าง
เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเต็มตู้เลยเนี่ยจะมาเข้าก็แย่งเข้าร่างเขา
เออ
เขากลัว
เนี่ยผมเจอมาถามว่าเจอมาทุกอย่างถามว่า
โอ้
เวลาคุณจะเลือกเข้าหาร่างทรงจะรับขันหรือจะตรวจชะตาหรือจะดูดวงกับใครก็ตาม
ค่ะ
ถ้าคนนั้นไม่มีภูมินะ เราจะรู้เองคือถ้าเราศึกษาเรื่องนี้มานานๆเราจะเข้าใจ
เอาจริงนะแบบว่าบางทีเนี่ยเลิกแต่งงานเนี่ยปีหนึ่งอ่ะ เอ่อคุณหมอช่วยดูให้หน่อยได้ไหมหรือสินแสช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าจะมีวันไหนอ่ะในในปีนั้นน่ะที่แบบพอจะแต่งงานได้บ้างอ่ะ
โอ้โหดูแต่มกรา
คือคือถ้าเกิดคุณเอาเดือนหนึ่งนะโอ้โหแบบง่ายเลยอะแต่ถ้าเกิดคุณเอาปีหนึ่งนะเขาเสียเวลามากเลยเขาต้องแบบไปดูว่าวันไหนดี
บางคน
เดือนไหนดีปีไหนดีอ่ะ
บางคนปีนั้นทั้งปีไม่มี ยังมีมาแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะ
อืม ใช่เขาจะรู้ได้ยังไงว่าทั้งปีมันได้ไม่ได้เขาก็ต้องดูทีละวันใช่ไหมคะ
ใช่ดูทั้งดูยกดูแบบหนึ่งวันเนี่ยดูยกเดือนนะ
อืม ใช
ดูอ่ย่างนั้นตั้งสิบสองวันนะกว่าจะกว่าจะหาเจอบางทีในหนึ่งในหนึ่งปียังหาไม่เจอเลยยังมีนะอืม
ที่เขาบอกไงว่าเนี่ยในในทีวีบอกว่าในปีนี้เนี่ยหนูอะกับเขาไม่มีเลิกที่จะได้สมเอ่อความปรารถนาแต่งงานกันเลยนะ
อืม
ต้องไปรอปีหน้านู่นอะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะนะ
ตัวละครเขาจะพูดอะ
อ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับณเมตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละ รายการนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับอืม